Reach to the sky from the bottom.
สวัสดีครับ ผมธนบัตรวงเบญจพลครับ แบงค์ CEO บริษัท Megatoys 2011 ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดอัมพวัน ตำบลบางป่า จังหวัดราชบุรีครับ เรามาติดตั้ง สนามเด็กเล่นกลางแจ้งกัน แล้วก็มี ยางปูพื้นกันกระแทกสำหรับเด็กนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ปูยางอยู่ ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราเรียงยางอยู่ การปูยางนี่ต้องสลับสี ก็ได้ หรือจะสีเดียวก็ได้แล้วแต่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน แต่ส่วนใหญ่สลับสีจะสวยกว่า ก็ เดี๋ยวมาดูยางดีกว่าครับ หน้าตายางเป็นยังไง ยางนี่ผลิตจาก ยางรถยนต์ครับ ไปบดอัดยางต่างๆ ยางในยางอะไรอย่างเงี้ย บดอัดชั้นล่างนะครับ ชั้นบนนี่ก็จะเป็นแบบ ยาง อันนี้เป็นเม็ดยางใหม่เลยผลิตละเอียดมาก ก็ย้อมสีมา แล้วก็มาอัด มันเป็นแผ่นกันกระแทกก็ลักษณะก็จะนิ่มๆงอๆได้ ด้านล่างที่เห็นนี่ก็คือเป็น ใช้สำหรับเป็นรางน้ำฝนครับ เวลาฝนไหลก็ซึมลงมาแล้วก็วิ่งตามรางนี้ออกไปทางลาด ก็คาดว่าวันนี้ คิดว่าน่าจะเสร็จ
Living out the dreams that all came true. Now I'm trying to reach to the stars from the heavens. Never giving up like they thought I'd do. Still, I'm trying to reach to the sky from the bottom. Living out the dreams that all came true.